สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดตัวการ์ตูนคุกกี้รสมะนาวนะครับ ลามคุกกี้ คนละตัวกับคุกกี้รสเลมอนนะครับ อันดับแรกเลยวาดหัวเป็นวงกลมนะครับ อันดับต่อมา วาดลำตัว เอียงๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น ท่า ยกขานิดนึง ตัวนี้ไม่มีรองเท้านะครับ แล้วก็เป็นขาเหยียดข้างหนึ่ง ดูชุดมันหน่อยสิ ชุดจะเป็นบิกินี่นะครับ แล้วก็มีเป็น อะไรล่ะ เป็นเหมือนผ้าเช็ดหน้านะครับ บางๆ ผูกที่เอว แล้วก็ใส่ อ่า ต่อมาก็ วาดเป็น ผมนะครับ ผมจะเป็น ปกหน้าลงมาข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเป็น เหมือนเปลือกมะนาว โผล่มานิดนึง มันเป็นคุกกี้ที่หัวเถิกนะครับ ต่อมาก็ ที่มัด อาจจะเป็นกิ๊บติดที่ผมนะครับ หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เอาเลื่อนลงมา เพราะเดี๋ยวผมมันจะชูขึ้นด้านบน ผมเป็นคล้ายๆแกละหรือ อ่า คล้ายๆแกละนะครับ มัดผมสองข้างยาวๆออกไป แล้วก็ อันนี้เป็นเหมือนกิ๊บติดผมนะครับ เป็นรูปมะนาว วาดมือ ต่อไปก็ตานะครับ ตากลมๆ มีขนตาสองเส้นด้านข้าง ปิดตาข้างหนึ่ง แล้วก็มีขนตาด้านข้างสองเส้นนะครับ ปากก็จะเป็นแบบ เหมือนอมอะไรอยู่ในปากนะครับ มีเพชรคู่ใจคือนกหวีด อันดับแรกเลยการวาดนกหวีดให้เราวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนนะครับ ตามด้วย เนี่ยครับ มันจะเป็นรูปทรง เหมือนกล่องนะครับ แล้วเราค่อยใส่วงกลมลงไปนะครับ ก็จะกลายเป็นนกหวีด ต่อมาใส่หมวกให้นกหวีดนะครับ วาดเป็นโค้งๆนะครับ แล้วก็ มาสุดตรงนี้เป็นปีกหมวก เสร็จแล้วเราก็เติมหมวกขึ้นไปข้างบนนะครับ วาดหน้าของนกหวีด ตา แล้วก็คิ้วดุดุ วงกลม มีแบ่ง นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ภาพร่างของ คุกกี้รส มะนาว ต่อมาเรามาตัดเส้นกันนะครับ ใช้ปากกาด้ามใหญ่ตัดเส้นรอบนอก เพราะถ้าเอาปากกาด้ามใหญ่ไป ตัดเส้นข้างในมันจะรกมาก มือ ขา ขา ผ้าผูกที่เอว ลำตัว มืออีกข้างหนึ่ง หัว ผม ผม หัว ต่อมาเอาปากกาที่เล็กลงนะครับ มาตัดเส้นส่วนที่เป็นรายละเอียดด้านใน เป็นตา คิ้วโกรธโกรธ เป็นปาก ตัวนกหวีด ลายนกหวีดเป็นรูปเลมอน ต่อมานะครับ เรามาเก็บรายละเอียดที่ตัวคุกกี้นะครับ ตัวกิ๊บติดผมรูปมะนาว แล้วก็เป็นลายมะนาวเป็นแฉกๆนะครับ เหมือนมะนาวผ่าซีก ต่อมาก็มะนาว ผมที่ปกหน้านะครับ ตัวหน้าโค้งๆ ต่อมาก็ลูกตานะครับ จริงๆตรงนี้จะเป็นสีขาว แต่ว่าเราไม่ได้ระบายสีนะครับ เราก็เลยใช้เป็นสีดำไปเลยนะครับ จะได้ดูง่ายๆ ปากเหมือนอมอะไรไว้ในปากด้วย มีคิ้วด้วยนะครับ คุกกี้หัวเถิก ลามคุกกี้อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ คุกกี้รสมะนาว ง่ายๆเลยใช่ไหมล่ะ ก็ลองหัดวาดตามกันดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ